รู้สึกกูเข้ามาหลังเวทีผมมีสิทธิ์ป้องกันตัวด้วยครับ
ครับครับพี่
ถ้าสมมติว่าผมมีปืน ผมยิงหมู่เจ้าล่ะผมป้องกันตัวหมู่เจ้ารู้สึกจังได
ครับ
แม่นครับ
ครับผมครับ
เออ ผมผมกับทรัพย์สินผมทีมงานผมเสียหายคือกัน
ครับผม
เขาก็บ่ได้ว่ารู้จักกันมาก่อนนั่นบ่ครับ
ครับผม
ผมก็บ่ได้โกรธหมู่เจ้าแต่หมู่เจ้าก็บ่ได้โกรธผมแต่ว่าผมบ่รู้คือกันว่าหมู่เจ้าขาดสติยังมื้อคืนนี่
ครับ ครับผม
ได้กูเข้าไปยังตัด
ครับ
ถ้าสมมติว่าผู้ใดถือผมตีบ่ขึ้น ครับผม เออถ้าเจ้าหัวนอกพื้นเด้ครับมัดหัวมัดแหลก เออหัวนอกพื้นเด้เฮ็ดจังไดเรียบร้อยได้เลยครับ อืม
มันห้องนักวะ
นักมวยเนาะธรรมดา
ขออนุญาตค่ะ
อ่าได้ได้พูดได้พูดได้ครับอ่ะ
มีสมีดิมุโตไปรุมกันไปหาไปรุมเฮาเมื่อคืน
มันมีอีกอยู่ล่ะ
ผมไม่รู้ครับผมไม่ได้
คนอ้วนคนที่ออกออกออกหน้ามุโตอยู่ไส
คนอ้วนที่เมียมาตามอะครับ
ผมไม่รู้นะครับพี่เพราะผมก็เดินมาตามเขามาเหมือนกัน
เขาจะเห็นคนนั่นบ่
เอาเอาเอาตามรูปตามคลิปอะ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวเจ้าที่จะดำเนินการต่อคงคงยังไม่ยังยังไม่แค่นี้นะครับอันนี้เบื้องต้นที่เราเห็นจากภาพที่ชัดเจนแล้วก็
อันนี้คือจากคลิปที่ในโลกโซเชียล
อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะดำเนินการสืบสวนต่อว่าใครที่เข้าร่วมเข้าไปนะครับ
ขออนุญาตค่ะ
ได้ได้ได้
แล้วมีคลิปอีกอยู่ค่ะ
อ่าอ่า
เฮาเฮาบ่ได้มีเรื่องอีหยังกันมาก่อนแม่นบ่
ครับแม่
แล้วมุโตที่มุโตเข้าไปมุโตเข้าไปเจตนาหยังของมุโต
ก็คือมันมีกันมีเรื่องกันทั้งในแล้วหมู่ผมว่าหมู่ผมถูกตีว่าซั่น เขาก็เลยชวนออกมา
แล้วเป็นยังไปหลังเวทีมันเฮากันกันกันสังกะสีกันรถอย่างดีมุโตคือมุโตคือเข้าไปในหาหมอลำมุโตมีหน้าที่มุเฮาไปงานมุเฮาเฮ็ดว่องมาสามสิบปี
เขาเห็น ครับ ครับ ครับผม
หน้าเวทีมันเป็นเรื่องปกติ
ครับผม
แต่หม่องที่หมู่เฮาอยู่เป็นหม่องที่คนจัดงานคนเซฟไปให้อย่างคักแล้ว
ครับครับ
มุโตบ่ใส่เสียจักคนลืมเข้าไปบักอ้วนๆข้ามุโตยางเข้าไป อันนี้เฮาสิเว้าในมุมว่าเฮาบ่ได้อยากได้เงินอีหยังมุโตจักอย่างเฮาเบิ่งแล้วมุโตบ่ได้มีเงินพ่อแม่มุโตเดือดร้อน
ครับ ครับผม
แต่เมื่อคืนนี้เหตุการณ์นี้สิบ่เกิดขึ้นคันแม่นเมื่อคืนนี้คันแม่น ข่อยบอกเฮาบอกกับตัวแต่ว่าในมุมของมุโตนี่บักลา
ครับแม่
มุโตพ่อแม่มุโตเอานมเด้เอาข้าวเด้ป้อนเขาไม่เอาเหล้าเอายาป้อนมุโตมุโตอย่าให้พ่อแม่มุโตเดือดร้อนหลาย
ครับครับ
เขาไม่ได้อยากเงินมุบ่ได้อยากได้เงินมุโตแต่ว่าเขาบ่ต้องการให้มุโตไปเฮ็ดสร้างความเดือดร้อนในสังคมแหม
ครับแม่
โดยที่มุเฮานี่บ่ได้รู้เรื่องอีหยังเลยมุโตผิดกันมุแต่ก็ไปถือฮอดมีดไปคนใดถือมีดได้นี่ไหม
อ่า
นี่
มีถือว่าส่งมันบ่ ถือชัดชัดใส่เฮาก่อนตอนแรก
โตสิชาติเขามีดสิแทงลูกเฮา
คันคันว่าซัดใส่เฮาคนนี้เตะเฮา
บ่บ่บ่ครับ
ลูกเคยเฮา
อ่าผม
เออเตะเตะสวนเฮามา
ครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ผู้นี้ผู้นี้ถือเฮา
เดี๋ยวมันจะยืดยาวเนาะเดี๋ยวเขาเขาก็ว่าเรื่องคดีไป
พวก อ่าครับ
ในคดีตำรวจทำไม
อันนี้มันจะยืดยาวเนาะ
อืม
ครับพี่ผมยอมรับทุกอย่างครับพี่
เนาะ
ที่เหลือก็สักนี้กันเนาะ
ยอมรับทุกอย่างแม่ไม่ขอโทษครับ ผมขอโทษครับ
ครับเดี๋ยวที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับผมจะสั่งการให้ชุดสืบสวนสอบสวนดำเนินพยานหลักฐานเต็มที่นะครับฝ่ายน้องเหมยก็ เราจะให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่นะครับ ครับก็ก็คงเท่านี้นะครับวันนี้ เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทางร้อยเวรเขาสอบสวนต่อ
ค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับครับ
ผู้เสียหายมีอะไรบอกคุณทางตำรวจทางการทางตำรวจไหมครับมีอะไรพูดไหม
ผู้การขออนุญาตครับ
อ่า ขอบคุณท่านผู้การค่ะที่ลงมาดูแลด้วยความ เมตตาละไปคุณจุดคุณด้วยท่านผู้การนี่ก็ธรรมดาหรอกค่ะท่านท่านผู้การนี่นักใจน้ำเด็กน้อยซุ่มนี่ขาดอยู่แต่เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ถ้าแม่น ฉันจำหน้าตำรวจได้อยู่เมื่อคืนนี่ผู้ที่ฉันบอกว่าเอาเขาซุ่มนี้ไว้ก่อนแน่ เอาง่ายๆค่ะว่ามีการ ท่านผู้การรู้อยู่หรอกค่ะ แบบนั้นมื้อนี้บ่ได้เกิดท่านผู้การบ่ได้เดือดร้อนบ่ได้เสียเวลาพักผ่อนมามื้อนี้เลย แต่ว่าท่านผู้การขอบคุณหลายๆค่ะถึงมาเนี่ย
ตำรวจมีหน้าที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเต็มที่ในการที่จะดูแลดูแลและก็หาความเป็นธรรมให้มากที่สุดให้ให้ให้ถึงที่สุด
ขอบคุณหลายๆ
ผู้ การขออนุญาตครับ เอ่อยังมีคนหนึ่งที่ยังไม่ได้จับมาครับ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อทีมงานเราเนี่ยแจ้งทาง ตำรวจที่ไปปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่ยอมจับ ตอนนี้มีรูปครับผู้การยังเหลืออีกคนหนึ่งครับ
ครับ
แอนดิวแอนดิว
ไอ้คนที่ไปไปเต้นอยู่บนบนนี้นั่นนะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ผมเดี๋ยวผมจะส่งต่อให้ชุดสืบเขาดำเนินการ
แล้วมาทราบว่าตำรวจเราเนี่ย กับเด็กกลุ่มนี้รู้จักกันเลยไม่จับอันนี้ผมฟังแล้วผม
ครับ
ผมเสียใจมากเลยครับ
คือถ้า ถ้าได้ฟังตามที่พูดเนี่ยก็ตำรวจก็ถือว่า อ่าไม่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 ได้เป็นหน้าที่ของตัวเอง
ถูกต้องครับฝากท่านด้วยครับ
นะครับแต่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับถ้าตำรวจผิดก็ต้องว่าผิดนะครับ ครับ
แล้วมีตำรวจอีกนายหนึ่ง ซึ่งก็คือลูกชายผมเป็นเจ้าของงานนะครับ แกก็บอกให้จับ แล้วก็เหมือนจะมาต่อยลูกชายผมนะอันนี้ผมจะเอาเรื่อง
อืม ครับ
มันหนึ่งห้าเจ็ดนะครับท่าน
ครับรับรับ
หนึ่งห้าเจ็ด
เดี๋ยวสิ่งนี้เดี๋ยวเราทั้งหมดนะครับเดี๋ยวหลังจากที่สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทางน้องนี้ทางฝ่ายที่กล่าวหาที่มาวันนี้ก็ได้ขอโทษฝ่ายนี้ก็เดี๋ยวเราสอบสวน พยานหลักฐานทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับเดี๋ยวส่วนที่เพิ่มเติมเดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบอีกทีนึงนะครับ
ทีนี้มันจะเกิดความเสียหายถ้าเกิดวันนี้ มนแคนแก่นคูณไม่มีคนมาดู ทุกท่านที่หาเรื่องคุณต้องรับชอบทั้งหมด ผมไม่ให้พวกคุณทั้งนั้น
ครับครับเดี๋ยวนี้มันก็
นะ ฝากท่านผู้การด้วยครับ
ครับเป็นการประสานงานให้นะครับได้ประชาสัมพันธ์ให้แล้วส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ขออนุญาตอีกค่ะท่าน ในคืนนี้ดอกเหมยก็จะไปทำการแสดงอยู่ที่
นามน
นามนค่ะ
อืม
คือไอ้อ้วนมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้
เรา
เรากลัวมากค่ะท่าน
มันอยู่กลุ่มนี้แต่ยังกลับมาไม่ได้
ครับ ครับเราได้ประสานทางนามนให้แล้วให้ดูแลความปลอดภัย
ใช่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับทีมงาน
เดี๋ยวเผลอผู้การไปดูเองเลยตามไปหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ปลอดภัยไม่ต้องห่วงผมได้สั่งการไปแล้วนะครับครับ
อ๋อค่ะขอบคุณท่าน
ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเอาแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อ้าวดูดูแลแฟนนี้ลงยัง
ขอโทษครับ
ตอนนี้น่าจะ
เป็นหลายเรา ก็ผู้นาตาย
ดูแลนู้นช่วยดูแล
ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ท่านผู้การก็จะ